โอ้โหดู มานะกูเดิน
เกลียดเลยไปเหี้ยเดี๋ยว กูยุ่งหัวคนแรกเลยเนี่ย
ฮะทำเป็นหวดผิดไงเยอะ
โอ้โหดูดิ
เป็นยังกับ
ไม้กระบองไม้กระบองหก ปลาฉลามสอง
เหมือนเอออย่างเงี้ยมันยังดูความเป็นแก๊งหน่อยไว้อ่ะ
เอาแก๊งหน่อยดิไอ้เหี้ย คลิปลุกหน่อยดิคลิปลุกหน่อยดิ
คลิปลุกหน่อยดิ
มึงดูดิเนี่ยมันหลุดลุกแล้วนะ
ไอ้เจ๊รถไฟเจ๊มานานี่
เจ๊มานานเรานำเลย
อยากได้อันเนี้ยอยากได้รถเมล์สักคันอะเอาไว้รับส่งเราอะ
แดงอยู่ล่างนะแดงอยู่ล่างซ้ายเรา
หัวแดงอะหัวแดงอะ ต้องตัดกำลังแก๊งใหญ่
ไม่ต้องเอาของก็ได้นะเฮียมันโคเคน
ก็ไม่เอาไว้
เนี่ยบอกตรง
เลยดำเอาดิเหลืองเอาเหลืองเหลือง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งดิล็อกกล่องก่อนล็อกกล่องก่อน
มึงไม่เปิดเราก็เปิดเรา
ลงล่างเปล่าไม่
ยกมือทำไมอยู่ยกมือ
ไม่เท่เลย
ไม่เท่เลย
โอ้
อะไรนะคลิปลุก
ยกมือโอ้โห
เลยอ่ะ
ตายดิ
ไม่ ยกมือว่ากูมีอาวุธนะเออ
ยืนนั่นยืนนั่น
ยังไม่ถึงวงเลยยังไม่ถึงวงเลยรอ
ไป มันอยู่ข้างล่างไม่ใช่เหรอ โอ้โหที่ไป
โอเค
โชว์
เดี๋ยวนะถ้าสมมุติว่าเห็นกล่องตกลงมานี่สั่งลุยนี่คือลุยนะ
วิ่งเข้าเลย
โอเค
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 เอาไปก็ขายยาก
ระวังทุบกันเองระวังทุบกันเอง
ข้ามฝั่ง
เอาไปก็ขายยากไอ้เหี้ย
เอ้ยมึงตีเขาทำไม
มันมองหน้ากูอ่ะ
เอ้ยมึงโอ้โหไม่เท่เลยว่ะตีเขาเฉยเขาเจ็บนะเว้ย เกลียดไอ้นี่ว่ะ
สีชมพูกับสีดำ
สามแยกดูตกกลางสามแยก
มึงขึ้นมาดูมึงดูขึ้น
เคยเห็นแบบ
บน
ทับตีกันเนาะแต่
เอ้ยดูข้างหลังด้วยนะ
ดูหลังคนนึงก็ได้
ดูอยู่
ดูหลังเออ
ใครโดดลงไปเอาเรียบร้อย
เรียบร้อย
เกาะ
เรียกควายได้ไหม
ชีวิต
เฮ้ยเกาะช่วยชีวิตด้วย
มานี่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 
เฮ้ยใครวางสไปแท็บ
ขาวลุดขาวลุด
สไปแท็บใครอ่ะ
เนี่ยเรายืนอยู่ข้างกลางเลยเรายืนอยู่กลางสะพานเลยป่ะ เรายืนอยู่กลางสะพานนี่เลย
ไม่นู่นมันอยู่สามเหลี่ยมมันอยู่สามเหลี่ยม
ไม่ก็รู้อ๋อกล่องมาอยู่สามเหลี่ยมแล้วเหรอ
ใช่กล่องอยู่สามเหลี่ยม
เฮ้ยสีขาวขวามือสีขาวมือใจเย็น
เอาไหมเอาไหม
รอกล่องก่อนรอกล่องก่อน
เออกล่องตก
สีส้ม
หมดเลย
สีส้มจะโหละสีส้มจะโหละ
วิ่งเข้าหวดไอ้คนที่โฮก่อนเลยป่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวมานากูดูมานาดูวันอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมานะ
ว่าไงจ๊ะ
อย่าหลุดเดี่ยวดิมานะ
อย่าหลุดเดี่ยวดิ
อย่าแหลม
นี่
เฮ้ยเชี่ยหลังเรา
เรายืนอยู่กลางสะพานนี่ก่อนเดี๋ยวถ้าเห็นกล่องตกเราวิ่งเข้าใส่เลย
แดงหลังนะแดงหลังแดงหรือส้มวะแม่ง
ส้ม
แดงแดง
แดงว่ะแดงอย่างเรา
สีไหนเอาหมดอ่ะ
เออจัด
เฮ้ยชาลีรีบเดินมาชาลีสองคน
กล่องตกมันอยู่ฝั่งนี้กล่องตกมันอยู่ฝั่งนี้ไปไหน
อ๋อเหรอ
ไม่
กล่องตกมันอยู่ฝั่งนี้
เฮ้ยฝั่งทางนู้นทางหน้าที่สีส้มอยู่อ่ะ
กล่องตกสามเหลี่ยมเลย มา
ตามมาดิชัด
ทางนู้นนะฝั่งทางคุณ
อีกฝั่งนึงไป
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เออฝั่งนี้
นี้ฝั่งนี้อันนั้นอยู่ตรงไอ้สีส้มยืนเลยอยู่ตรงสีส้มยืนเลยของตก
เออนั่นแหละเอ้ยเมื่อกี้มันขึ้นอะไรอะเมื่อกี้ขึ้นเลยอะ
ผมว่ารอบนี้พอตกมาแล้ว
แดงระวังแดงดูแดงนะ
อาจ
เล้า
คุณจะหลุด
รอบนี้อาจจะไม่มีคนนะว่ามันตกมา
เอ้ยไม่ได้จ้องขนาดนั้นเราอะ
โอ้ยใครผลักหัว
บวกว่าล่ะกล้าบวกแก๊งมึงก็โดนตัดกำลังอ่ะดิ
กล้ามาดิมาดิก็มาดิ
อันนี้เอาอะไรอะไร
เราตรงบังเกอร์บริเออร์ตรงสีแดงเนี่ย
เราต้องกระจายเพื่อให้ดูเยอะ
ให้ดูกระจายก็บ้าแล้ว
มีสโมกกี้ไม่ดี
อะไรเขาก็รู้อยู่ดีว่ามากันแปดเอ้ยข้างหลังนั่งเรา
ตรงนี้เราตรงนี้นะเราตรงนี้นะ
เอ้ยข้างหลังจะเปิดป่ะน่ะ
มีสโมกปะ
มี
ยังไม่ต้องปานะเดี๋ยวบอกอีกทีนึง
มันจะเตรียมไม่ทันเลยดิกว่าจะควัก
ถือไว้ก่อนก็ได้
ขาวฟัดกันวะเฮ้ยสีขาวกับสีเขียว
เต้นว่ะมันเต้นว่ะ
ผมถือสโมกนะ
ถือสโมกไว้ก่อนมึงก็อยู่หลบๆหน่อยดิ
ก็เขียวอ่ะจัด
เฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวอ่ะ ก็ลงมาดิ
โอ้โหเวนมึงหลบไปดิ
เฮ้ยสโมกกับปลารอบนอกดิบีบให้มันเข้ามาปลาให้ข้างนอก
ปลาข้างนอกอ่ะไม่ต้องปลาข้างในนะ
เออปลาข้างนอก
ไม่ต้องปลาตรงกลางนะ
ปลาเลยนะ
ปลาตรงสีแดงอะปลาเข้าไป
ยังไม่ต้องปลา
สีเขียวกับสีขาวหมดแล้ว
เฮ้ยสีเขียว
เก็บ
ขาวแล้วว่ะ
โอ้โห
อะไรปลาเยี่ยม
อะไรของแม่งก็ไม่รู้แม่งปลาไปไหนก็ไม่รู้
เขาบอกให้ปลาไปตรงสีแดง
สีแดงสีแดงอยู่ข้างบนขึ้นไปทำไมตรงนั้น
เอ๊ะถอยมาก่อนอย่าเพิ่งเดิน
มามันยังไม่ใช่ตรงนั้น
ใจเย็นถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อน เราอยู่ตรงบังไอ้นี่เกาะไอ้นี่สีแดงนี่
มาอยู่ตรงบังเกอร์เรานี่
ตรงบังเกอร์นี่ถอยมาถอยมา ตรงตัดเขียวต่อเว้ย
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
เราไปเนี่ยมันตกตรงสามเหลี่ยมนี้ใช่ป่าวะ
ใช่ใช่สามเหลี่ยมที่มานะเดินไปกินนะ
มันบวกกันแล้วว่าตรงนั้น
ตรงเนี้ยนะ
หลังระวังหลังนะระวังหลัง
เขาบวกกันแล้วว่ากู
ปล่อยใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น
เราเอากอง
ไปไหนหลังสีดำมาหลังสีดำมา
ดำมาดำมา
มีน้อย
มีกี่คนเองเออเอาเล่นเลยไหม
เอาดำไหมเอามัน
ไม่มันในนั้น มึงมันพอมึงจะเล่นมันก็วิ่งหนีออกไป
มันปลา
ส้มผมอ่ะ สีส้มผมอ่ะเอาไงเอาไงจะเอาเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรุดเดียวเดี๋ยว
เออ เฮ้ย กลับมาก่อนไอ้เหี้ย
เหี้ยกูก็หวยหวยวิ่งไปคนเดียวเลยบ้า
เฮ้ยเราอยู่ตรงกลางเราอยู่ตรงกลางให้ถอยก็เราอยู่ตรงกลาง เดี๋ยวเราอยู่ตรงกลางเดินเดินเดินไปตรงศพเดินไปตรงศพ ไปยืนตรงนั้นไปยืนตรงนั้น
เนี่ยตรงกลางเนี่ยตรงที่เนี่ย
ไม่เรายืนตรงกลางเลยเรายืนตรงกลางเลย
คุยโดนลุมมาทุกทาง
โดนลุม
ก็มาดิเราก็เอาสนุกเหรอไม่ใช่เหรอ
เราเอาสนุกเราเอาสนุก
มาดิ
เอาสนุกเอาสนุกอยู่แล้ว
มายืนกลางเลย
โอ้เฮียซ้ายขวา
ตายกูบอกมึงไม่สนุกหรอก
เราเป็นมือที่สามเราเป็นมือที่สาม
เป็นมือที่สามไม่ดีกว่าเหรอวะ
เรามือที่สามถอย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 
นี่มาอยู่บังเกอร์กูนี่บังเกอร์
อะไรวะ
คือแบบเรา
ถอยก่อน
ไม่เรากะให้ ทุกคนเป็นศัตรูเราเลยไง
ถ้าสนุกอะมึงคิดว่ามันจะสนุกยังไงว่ามึงโดนลุมหวดเนี่ย มึงจะอะไรไปสู้เขาอะ
นั่นน่ะดิ
แบบขอหยุดนานๆแล้วไม่อยากแตกไวอะไรประมาณนี้
ขอแบบโบ๊ะโบ๊ะก่อนกูไม่สนใจ
คิดไปคิดมาคิดไปคิดผิดคิดใหม่นะไปช้าก็รักษาช้านะเว้ย
เออใช่ไง
ไม่เกี่ยวว่าแตกก่อนก็รอนานอยู่ดีดูดิ
เออแตกก่อนก็รอนานอยู่ดี
กูไม่อยากเอาง่ายๆกูอยากสนุกแต่กูไม่อยากเล่นน้อยคอยนานอ่ะ
ใช่ถูกต้อง
แต่ก่อนหมอต้องขนรวมอยู่ดีอ่ะสุดท้าย
ถ้าสมมติมีสีไหนมีสีไหนโฮมาหาเรานะเชื่อเลยเหลืองเข้าแน่
เอาอย่าฝนตกว่ะ
ฝนตกไปแล้ว
มาแล้ว ได้วะ
ดูฟ้าไว้ดูฟ้าไว้ดูฟ้าไว้
กูฟักปืนไปยิงได้ปะวะ
ไม่ถ้ากล่องตกใส่หัวแตกนี่กูจะอายวะ
ดูป้า
พี่ถึงเราจะเอามันถ้าเอาได้ก็อยากเอานะ
30 วินะอย่าลืม
ได้แต่มัน
โอเค
กลัวแบบบางคนมันเผื่อตัวแบบไอ้เหี้ยโคเคนวิ่งปุ๊บไปเลยเกม
ปุ๊บไปเลยแบบเข้า
เกมไปเลยใช่
มันต้องมีแก๊งเข้าเว้ยเรา
ดูดิโอ้โหดูบรรยากาศ
พี่กระโดดหน่อยพี่กัปตันกระโดดหน่อย
สรุปแล้ว
พี่คนนี้กระโดดหน่อย
ปากขยับมือแทงได้ปะเนี่ย
อย่าแรงดิอย่าแรงอย่าแรงอย่าแรงนะอย่าแรงนะ
ไอ้แล้วร้องเพลงแดงกับเขียวป่ะ
ว่าบัวลอยเลยว่ะ
ลอยตีกันบ่อย
บัวลอย
กูเกลียดส้มอ่ะส้มแม่งลุมสีเขียวว่ะ
เฮ้ย
เอาดิเอาดิเอาไหมเอาไหม
ถ้าเกลียดต้องเอาว่ะถ้าเกลียดต้องเข้าว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยใจเย็น
ดีรีบไปไหนไม่ได้กูไม่เข้าใจฟังเรา
เออ
เดี๋ยว
แดดมันร้อน
เห็นป่ะหมอมารอแล้วเนี่ยป่ะ
แดดมันร้อน
เออหมอมารอ
แล้วเว้ย
ไม่เคยฟังบัวลอยบัวลอย
แดงก็เอาแล้วแน่เนี่ยถ้ามึงไปอ่ะ
แต่กูจะเอาแดงว่ะแต่กูจะเอาแดง
ไปตัดแดงดีกว่ากูไม่อยากตี
รอ
แดงเฮ้ยเอาละใครทิ้งอะไรเนี่ย
น้ำก่อน
น้ำ
หัวจะแดงอ่ะไอ้เหี้ยแดงอยู่บนหัวกูเนี่ย
มืดตั้งขนาดนี้กูซดเอเนจีแล้ว
ว่าแทงกันเองบ้างอ่ะเชื่อกูปะล่ะ
เมื่อไหร่กล่องจะลงมาวะมืดชิบหาย
เออเอ้ยใครมีน้ำมาขอคนหนึ่งดิ
ได้เดี๋ยวกินอยู่
เก็บไม้กระบองด้วยเก็บไม้กระบองด้วย
นานจังวะ
ขอน้ำหน่อย
ไม่น้ำเปล่านะไม่ใช่น้ำมา
เออมาเหอะ
เอเนจีอ่ะขออะไรดิไม่มีว่ะ
เก็บกระบองด้วย
กินไปแล้วคนไหนอ่ะ
จะรีบกินทำไม
นี่เนี่ย เฮ้ยสีเหลืองสีส้มแม่งหวอนว่ะ
สีส้มอะไรวะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
สโมกไหมสโมกนะสโมก
ตีไปดิแล้วตีไปดิ
สโมกตรงกลางนะพี่
ไม่เดี๋ยวสีแดงเดี๋ยวสีแดงเดี๋ยวสีแดงใจนี่เดี๋ยวสีแดงจะลงมายาสีแดงลงมา
กูสั่งลุยเลยมึงไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
เออสองตก
สีแดงลงมาเราจะตีเดี๋ยวสีแดงลงมาให้สีแดงมันบวกไปก่อน
สีแดงกว่าเนี่ยช่องสีแดง
เดี๋ยวเราเข้าหลังดีกว่า
สโมกมาทีอะไรไม่
เฮ้ย
ค่อยได้
มีหลังเราอีกว่ะเรามีหลังเราอีกที
สีดำสีดำสีดำ
กลัวเลย
กี้เหมือนมีอะไรตกน้ำอ่ะ
ไม่ใช่ม้าเหรอ
ยังกูดูอยู่นะ
อะไรวะไม่ยอมตก
สโมก
อะไรตกน้ำวะ
ปลาสโมก
โมกโมก
โอเค
ยินดี เรา
แต่มันก็นานแล้วนะรอบเนี้ย
นานจัด
ของไม่ตกเลย
ตกน้ำเปล่าควันไม่ขึ้นเปล่า
หวยกันเองนะ
ถอยอ่ะถอยอ่ะถอยอ่ะ
เขาจะปาสโมก
เดินไปลึกดิเฮ้ยพวกมึง
กูไม่อยากยืนตรงนี้เพราะกูกลัวกล่องตกใส่หัวแล้วแตกกับกูอายกู
ไม่ได้ตกตรงนี้นี่
ตกตรงสามเหลี่ยมหน้า
หมอรถขึ้นไม่ไหว
ส่งมาหน่อยดิกูจะได้สั่งลุยอ่ะ
เอ้ยสีแดงกับสีดำมันเอาอ่ะ
ขึ้นไม่ไหวแล้วขึ้นไหวไหม
มือที่สามไหมมือที่สามไหม
เฮ้ยสีชมพูมา
มันมีสีฟ้าอีกเหี้ยโอ้โหยัดแค่สีชมพูก็อยู่ทางนี้สีเหลืองอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวกู
ตายดิ
เดี๋ยวมึงอยู่1 ต่อ 8ไม่ถือว่าลุมป่ะ
สีดำเมื่อกี้ไม่ไหนแล้ววะ
จำชื่อกูไว้นะกูอีกาดำนะสัตว์
ผมทองเอกคัดเย็นจำไว้
จำไว้กูปุ๊บสามแยก
โอ้ดูหมอ
ชาลีสั่งลุย
มานะมึงคีบลุกหน่อยดิเพื่อน
มานะ
มึงไม่เอาแก๊งเตอร์เลย
โอ้โห
ตาย
กูขอโทษ
พี่มานะแก๊งตุ๊ด
มึงดูท่าเดินก็รู้แล้ว
อย่าพูด
รู้สึกว่าเหมือนจะมีความมันเกิดขึ้นว่ะอย่างเงี้ย
เต้นแล้ว
รู้สึกรู้สึกเหมือนกันว่ะ
มัน
ตื่นเต้นนิดๆว่ะ
เฮ้ยสีเหลืองหาย สีเหลืองหาย
ว่าดิตัว
นู่น
เฮ้ยไปยืนบนนั้นบ่ไปยืนบนนั้นบ่ไปยืนบนนั้นน่ะ
ไม่ยืนแล้ว
ขึ้นมาก็แทง
ตรงนี้เลย
เฮ้ยระวังสีแดงระวังสีแดงสีแดงจะโผล่ เอา เฮ้ยกองตกกองตก
ตรงไหนวะ
ให้มันเล่า
จะตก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 
ไหน
เนี่ยสีส้มขึ้นแล้วเห็นไหมกูบอกแล้ว ซดเอเนจีไปแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ตรงไหนเนี่ย
ยังไม่ตกเลยวะ
ยังไม่ตก
ใครหน้ารองเท้าแดงอ่ะมันนี้ถอยมาแล้ว
หลงไอ้สัตว์หลง
เฮ้ยสีดำ
กล่องตกไหนเนี่ย
สีดำมันแยกวะ
ฝั่งไม่ตกอ่ะ
เดินเหมือนดีด
มันวิ่งแล้วฝั่ง
ทำไมกล่องมันไม่ตกวะ
ไม่ใช่ตกแล้วเหรอ
เอ้ยนานกว่า10 นาที
เออเดินไอ้นี่ที่เดิน
เดินไปดูกล่องตรงสามแยก ต้องให้พี่ปุ๊ไป
ไปกันหมดไปกันหมด
แต่มันเก็บไม่ได้เดินไปดูก็เก็บไม่ได้ไม่ต้องเดิน
ก็เดินไปดู
เฉยว่า
30 วินะ
อย่างน้อยเราก็อยู่30 วิถ้าเราเก็บได้อ่ะ
ไม่มี
<laughs>
เขาไม่น่าตก
มองฟ้ามองฟ้า
เนี่ยไม่ยอมมาเลยเนี่ย
โอ้ยเอเนจีกูหมดพอดีถ้าอย่างเงี้ย
กูเก็บแล้วกูเก็บแล้ว
นายกบินเลย
พี่วางขวดน้ำลงสิทำแบบเก็บวิ่งออก
เฮ้ยบวกกันแล้วว่ะบวกกันแล้วว่ะ
เอาว่ะฝั่งนู้นก็บวกกันแล้วว่ะ
สีชมพูแม่งอย่างแซ่บเลยวะ
โอ้โห
กล่องเมื่อไหร่จะตก
แซ่บกระแดงไหมเอา
เฮ้ยเฮ้ยกูว่าไปบวกกับมันดีกว่าปะ
ไอ้มือก็ถาม
ไม่เรารอกล่องตกแล้วก็วิ่งบวกไปหลายที่เลยวิ่งแตกกระจาย
วิ่งบวกมั่ว
ก็รอกล่องตกแต่มันไม่ตกสักทีเนี่ย
กูก็รออยู่เข้าใจว่าเราเหมือนรอเหมือนรอผู้แบบจุดผู้ตุ้มแล้วจะวิ่งเลย
เหมือนรอสัญญาณอะตอนเนี้ยรอสัญญาณบวก
แต่ครั้งระวังหลังเลยนะไอ้ชุดดำเนี่ยแม่งหลังเมื่อกี้ก็หลังนะรอบแรกที่กูโดนอ่ะ
ไอชุดที่มันสภาพเมื่อกี้คุณกันละมั้ง
คุณกลับมาคุณเฮ้ยกลับมาเธอที่ดีเราเหลือหก
กูได้มันกูได้มัน
เสียงกูก็ห้าวเกิน
ไปทางนู้นเขาร่วมเป็นกองแล้ว
ร้อยสีชมพูกูเหลือ3 คนอ่ะแล้วก็สีส้ม
สีชมพูสีทอง
มาแล้ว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 เรียบร้อย
เฮ้ยได้กล่องไปคุม
กลางเลย
มา
รอ
ไม่รีบขนาดนั้นไม่ต้องรีบขนาดนั้น
ดำไหม
ระวังสีส้มไอ้ที่เฮ้ยอยู่ตรงกลางกูไม่ชอบเลยยาจะสมมติว่าไม่เห็นไม่ได้แทง
โอเค
รอบรอบ
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
ได้ดิไม่ได้ดิ
มาดิก็ลงมาดิ
มาไม้หมดไม้หมด
เก็บมาดิมาดิ
รอบรอบ
มาดิ
ข้างหลังด้วยข้างหลังด้วยข้างหลังด้วย
มาเข้ามาเข้ามา
มาดิ
มาเข้ามา
ออกมาเว้ย
เฮ้ยเข้ามาดิเก็บนะเฮ้ยสีส้มมาสีนั่นมาเก็บ
ไปหมดเลยไปหมดรอบทิศรอบทิศมีใครเหลือมั่งระเบิดอะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ทุกคน
นับ
บวกได้บวกเลยบวกเลยบวกเลยทุกคนบวกเลย
เฮียเราไปเอา
เฮ้ยพอ เฮ้ยแล้วมึงทุบกูทำไม
จะทุบมันเอง
พี่มาร์ทโดนไปหนึ่งดอกพี่มานะ
โอ้โหสลบเลย
ทุบกูดิ
หลังผมดูหลัง
แดงจะเข้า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 ถอยมาก่อนถอยมากับจุดเดิม
เฮ้ยฟื้น
อย่าทุบผม
โทษ
อ๋อ เฮ้ยฟื้นอ๋อ อ๋อ อ๋อ ฟื้นฟื้นฟื้นโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย หมอข้างหน้าหมอ ข้างหลังระวังข้างหลังข้างหลัง ทองเอกโอ้โหทองเอก อย่ากระทืบสามสี่
ถอย
ใส่ลายใส่ลาย
ไปที่หมอรถหมอน่ะไปรถหมอเร็วรถหมอ
ระวังระวังระวัง
สีแดงสู้สู้สีแดงสู้ตายสีแดงไว้ลายสู้ตายสู้สู้ ดำหลังดำหลังดำดำมา ดำมาดำช่วยด้วยดำมา คุณหมอ คุณหมอ
ใกล้ๆเราคน
เงา หมอผมกระทืบไม่หยุดแล้ว
ไหลตามน้ำไหมน่ะ
คุณหมออย่าพึ่งครับคุณหมอเชื่อผมอย่าพึ่งครับให้เขาหนวกกันเสร็จก่อนครับ
อย่าเพิ่งลงไปเราอยู่ของเราก่อน
เย่ปลอดภัยแล้ว
ลูกชายใครนะ ลูกชายใคร
โอ้โห ใจเย็นใจเย็น
ใจพ่อไปบ้างพ่อมันอยู่ตรงนี้
สนุกเตะแล้ว
ทำไมไม่ไปก่อนน่ะ
ก่อนเลย
คันเต็มไปเลย
มันซ่อมข้างๆซ่อมข้างประตูซ่อมข้างประตู
หมอซ่อมเสร็จแล้วไปที่เดิมยางแตกอีกนี่ฮาเลยนะ
ใช่ผมโดนลูกหลงเพื่อน
หมอผมไปด้วย เอาผมไปด้วย
โอเครีบเอาข้างรถขึ้นเดี๋ยวเราเหยียบไปข้างหน้าแล้วเราจะได้ไม่ต้องวิ่งไกล
ผมไปด้วย
โอเคเจอกันข้างหน้านะเดี๋ยวผมกำลังขับรถไป
นี่ไง นี่ไง
สีอะไรได้วะเนี่ย
สี ไม่รู้
มาที่หลังได้อะบอกแล้ว
สีอะไรไม่รู้หลากสีเหลือเกิน
ใส่ลุงแล้วกัน
เอ้า เมื่อไงสีนั้นได้อะเอาไปเดี๋ยวสองคน
มีไหลตามน้ำด้วยเหรอ
เล่นน้อยคอยนาน ไป
และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กับ MZCHANEL ด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ